จะบ่ได้อยู่กลุ่มปอบางหรือ
บ่
ไปอยู่กลุ่มไหน
กลุ่มผมบาง
โอ้ยตายแน่บ่ได้หรอกนั่น
มาแล้วน้องดิวมาแล้ว
น้องดิวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
บอกว่าโมกทุกคนอีก
ขายครีมค่ะ
ไม่ยังไงครับ
เออครีมไข่มุกรู้จักไหม
รู้รู้ตั้งเหลืองเนี่ย
เดี๋ยวนี้ยิงข่าวว่าเงินดิจิตอลท่านได้ไหนบอกครับ
มาได้แต่เพียง
ว่าท่านได้จะเถื่อวันนี้มีจะคน
หาคนตอนนี้เหรอคะ
นับแต่แมว
เอามีสี่คน
เอา
หาคนสุดท้ายเป็นมนุษย์ปะครับ
แม่ค่ะแม่
เอาผู้จักน้องดิวปะครับสาวสาวคนสวยน่ะใส่เสื้อลายเสดาวเหรอครับ
ผู้จักจ้า
ดิวขายอหย่างครับ
กดติดตามเพจเจ้าอยู่
อ๋อ
ขายหยังขายหยังขายครีม
คิดหยัง
ครีมเขาขายน้ำหอม
ถามได้ว่าครับเป็นอย่างคือทอง
ถึกจีจ้า
อ๋อ ถึงทั้งว่าปีใหม่เนาะ ดิจิตอลกับท่านได้เนาะเอื่อยเนาะ จักเดือนแล้วเอื่อย
9 เดือนละจ้า
9 เดือน แต่ว่าเบิงทรงนี่เอื่อยสีทอง12 เดือนครับ เพราะว่าสี่ก็สร้าง เพราะเป็นหนังสุขเสมอมันเสมอมันคือเก่าสุขสันต์วันปีใหม่เนาะหนึ่งศพสองศพสามศพอ๋อหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าหกเจ็ดแปดคือมีพระครับ
มันน่าจะมามันจะมาติดรถตัว
เอาคุณเสี่ยวพระใจอยู่บอกครับ
ไอ้พาไปใส่ก็เป็นแล้ว
อ่ะวันนี้มา one two three four five six seven eight 8 คน รับไปคนละ 2,000 บาทนะครับ ฝากด้วยนะครับครีมไข่มุกพี่ดิวนะครับ ใครอยากหน้าใสใช้ครีมไข่มุกคุณดิวธีรภัทรนะครับ 2,000 บาท รับหน้ากล้องนะครับ ไม่เอาคืนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะว่าหนังน้ำวันนี้ละวันนี้จะซื้อไข่มุกมาใส่
ขอบคุณครับ
มือเป็นกาฬสินธุ์นั่งไปอีก
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกินไข่มุกนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นครีมไข่มุกได้ไหม
ขอให้พอเป็นทีมไข่มุกขอให้
แลแลแล
แหล่วัดดี แหล่วัดไหนเนาะ
อย่าท่าบริวาห้าครีมไข่มุกครีมไข่มุกกดตะกร้าเลย
ขอบคุณจ้า
แล้วเราบอก
แล้ว
แล้วในที่ไข่มุกกด
เอ้ย
นะครับกดตะกร้าเลยค่ะ
เอ้ยตายเราบอกคือตกคือตกน้ำแท้
อันไปอาบน้ำมาแม่น้ำพอเย็นเย็นทั้งเย็นทั้งพองบ่ไหลน้ำก็ได้กี่จะกี่ล่ะถ้าอาบน้ำ
ไฟดับบอกเอ้ยคือว่าได้หนีผม
อันผมธรรมชาติค่ะ
โอ้
ตั้งแต่น้ำมาอยู่ภาษาจักยา
เส้นผมกับผักลางมันคือเส้นคือกันเถอะเอ้ย
ค่ะสายพันธุ์เดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกัน
ค่ะ
สุขเสมอมันสุขสันต์วันปีใหม่เอ้ย2,000 บาทเอาไปเห็นอย่างนี้
อัน ที่ไปทุ่มค้อนว้อยค่ะ
เลิศอีหลีคิดให้หมดเนาะ อ้าวเอ้ย เพราะสิข้อเดือนไหน
บ่ก่อนไงหรอกจ้ะ พี่หากันที่ท้องคือเก่าเลย
เดี๋ยวถามบังกรเอา คือดิน
เอาเด็กน้อยได้หนีเนาะ
น้องดิวขอเด้อห้าขอดมาน่ะ
เอา
ขอโตละอาน
ว่า อันว่าไอ้ผู้ใดได้จ้าขอดมาหลังขอทับตายเหมือนเด้อ
สุขสันต์วันปีใหม่เด้อเอ้ยเด้อมีความสุขหลายๆครั
ขอบคุณค่ะ
บ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ อีสานนครศรีนะครับฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีพี่ดิวแน่